เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Monster Hunter Wilds นะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมลุงใจดีนะครับ จะมาอัปเดตนะครับ อาวุธนะครับของ Monster Hunter Wilds นะครับ ซึ่งภาคนี้มันมี mechanic ใหม่เข้ามานะครับ ของหลายอาวุธเลยนะ นะครับ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่า ตอนช่วง Open Test รอบสองนะครับ เห็นเพื่อนๆในปาร์ตี้หลายคนเนี่ยยังใช้อาวุธนี้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยจะมาแนะนำเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมลุงใจดีด้วยนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึง mechanic ของอาวุธใหม่นะครับ ต้องบอกก่อน นะครับ ว่า ของภาคนี้นะครับ จะมี หลายอาวุธนะครับ ที่มี mechanic ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะแนะนำสองอาวุธเบื้องต้นก่อนนะครับ นั่นคืออาวุธที่ผมค่อนข้างถนัด และใช้บ่อยนะครับ ก็คือธนูกับดาบยาวนั่นเอง นะครับ หรือในเกมก็คือ bow กับ long sword นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะไม่พูดถึงมันต่างไปอย่างไรจาก Monster World นะครับ เพราะ Monster World เนี่ยเพื่อนหลายคนก็เคยเล่นแล้วนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยเล่น ก็อ่าดูตามไกด์แนะนำนะครับ คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับสำหรับภาค Wild นะครับ ก็ยินดีด้วยครับเพื่อนๆ เพราะว่า ผู้พัฒนานะครับเขาได้ทำนะครับ tutorial นะครับ หรือว่า สูตรนะครับในการเคลื่อนไหวแล้วนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถกด นะครับ info นะครับเข้ามาใน Play Guide นะครับ แล้วเลือก Weapon Control ได้เลยนะครับ ในนี้เนี่ยจะมี skill นะครับของแต่ละอาวุธนะครับให้ดูอยู่แล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับธนูกด อาร์ สอง เป็นการชาร์จนะครับ กดค้างไว้เป็นการชาร์จนะครับ แล้วก็ กดปล่อย อาร์ สอง นะครับ ก็จะเป็นการยิงธนูออกไปนั่นเอง เล็งนะครับก็คือ แอล สอง นะครับ Quick Shot ก็คือวงกลม นะครับ Power Shot นะครับ ก็คือใช้วงกลมเหมือนกันนะครับ แต่ตัวอย่างก็คือหลังจากยิง หลังจากยิงปกติแล้วนะครับ ให้กดวงกลมต่อทันทีจะกลายเป็น combo นะครับ ใช้ power shot อ่าปุ่มวงกลมแรกก็เลยเขียนว่า during combo นะครับ ก็คือใช้หลังจาก combo ทันทีนั่นเอง arc shot ครับ ก็คือกด แอล สอง อาร์ สอง พร้อมกันแล้วกดวงกลมนะครับ อันนี้เป็น arc shot นะครับ charging side step นะครับ อ่า นั่นก็คือระหว่างที่เราเล็งนะครับ กด แอล สอง อยู่เนี่ย เราสามารถ dash หลบได้นั่นเอง ซึ่งภาคนี้นะครับ การ dash หลบเนี่ย จะทำให้เกิด iframe นะครับ หลบ monster ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเราหลบ monster ได้แล้วนะครับ จะทำการเติมเกจ นะครับ เกจ stamina ของเราจะเพิ่มขึ้น แล้วก็เกจของ Treasure ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนเกจของ Treasure คืออะไร เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นอกจากนั้นนะครับ Charging Side Step นะครับยังสามารถเพิ่มระยะหนีนะครับ เวลาที่ monster ใช้ท่าใหญ่นะครับ เพื่อนๆสามารถกด Charging Side Step ก็คือ แอล สอง แอล สอง กากบาทใช่ไหมครับ แล้วกดสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มันจะทิ้งระยะออกไปไกลเลยนะนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่คือ Charging Side Step นะครับ Charging Side Step แล้วกดสามเหลี่ยมอีกทีนึง เห็นไหมครับ มันจะทิ้งระยะออกไปอีกทีนึงครับ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทิ้งระยะจากมอนได้ไกลขึ้นนะครับ หลบท่าใหญ่ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อ่า เรามาดูท่าต่อไปนะครับ ท่าต่อไปก็คือ Dragon Piercer นะครับ ท่านี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยชินอยู่แล้ว ใครที่เล่นธนูมานะครับ ในภาคในทุกๆภาคเลยก็จะมี ท่านี้อยู่แล้วนะครับ กดสามเหลี่ยมวงกลมนะครับ ก็ทำการ ชาร์จยิง Dragon Piercer นะครับ อ่า นี่ครับ เผื่อเห็นไม่ชัดนะครับ ดูอีกทีหนึ่งสามเหลี่ยมวงกลมนะครับ กดเล็งแล้วสามเหลี่ยมวงกลมครับ อันนี้คือ Dragon Pierce นะ ยิงเข้าไปครับ แล้วก็ Instant Dragon Piercer นะครับ นั่นก็คือการที่เพื่อนๆนะครับ ใช้ combo นะครับ ใช้ combo ยิงธรรมดาให้สุดก่อน แล้วก็กดสามเหลี่ยมวงกลมทันที หลังจาก combo จบ นะครับ มันจะเป็นการต่อด้วยท่า Dragon Piercer นั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นท่าที่เพิ่มขึ้นมาในภาค Y นะครับ ก็คือ Thousand Dragon ครับ ภาคนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะกดเนี่ย จะต้องกด อาร์ สอง กับสามเหลี่ยมวงกลมนะครับ แอบวิธีการก็คือแบบนี้ครับ อาร์ สอง นะครับ สามเหลี่ยมวงกลม อ่าก็จะยิงธนูกระจายออกไปครับ กระจายออกไปเป็นวงกว้างแบบนี้ ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงครับ เดี๋ยวมันจะมีท่า combo กับดาดาอ่า เดี๋ยวมันจะมีท่า combo กับ Thousand Dragon ครับทำให้ดาทำให้ Thousand Dragon เนี่ยเข้าเป้านั่นเอง นะครับ อันนี้คือ coating นะครับ Select Coating ก็คือยาเคลือบธนูนะครับ ในภาคนี้เนี่ยยาเคลือบธนูเนี่ยเปลี่ยน mechanic ใหม่นิดหน่อยนะครับ เราไม่ต้อง craft แล้วก็ใช้แล้วก็ craft แล้วก็ใช้เหมือนภาคที่แล้วนะครับ แต่ภาคนี้เนี่ย อ่ามันจะสามารถเพิ่มขึ้นได้จากการใช้ Tracer นั่นเอง เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ขอติดไว้ก่อน นะครับอ่า Thousand Dragon นะครับ แล้วก็ Select Coat นะครับ อ่าพอเลือกน้ำยาเคลือบได้แล้วนะครับ กดสามเหลี่ยมนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเลือกใช้นะครับ coating ได้นะครับ อ่ะอันนี้ครับเป็นอีก mechanic หนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับในภาค Y ก็คือการใช้ Tracer นั่นเองนะครับ วิธีการใช้ Tracer ก็คือกด อาร์ สอง นะครับ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมครับ อ่าเมื่อใช้ Tracer แล้วนะครับ เราจะยิงนะครับ Tracer ไปที่เป้าหมายครับ และหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ Tracer ติดเป้าหมายแล้ว ธนูทุกดอกนะครับ จะ พุ่งเข้าหา Tracer โดยอัตโนมัติเหมือน มันติดตามตัว monster ไปได้นั่นเองอ่ะนี่นะครับ กดสี่เหลี่ยมครับ มันจะจุดไฟครับ แล้วยิง Tracer เข้าไปครับ หลังจากนี้นะครับธนูจะเลี้ยวเข้าไปครับ เห็นไหมครับ เลี้ยวเข้าไปครับ เลี้ยวเข้าไปครับ อ่า แล้วเวลาที่เราใช้ Thousand Dragon นะครับ Thousand Dragon ก็จะเลี้ยวเข้าไปครับ เลี้ยวเข้าไปที่ Tracer พร้อมกับระเบิด Tracer ทิ้งครับ ทำให้สร้าง damage เพิ่มขึ้นได้อีกนั่นเองครับอ่าดังนั้นนะครับ ในภาคนี้นะครับ เราจะไม่ได้ทำ damage จากแค่การยิงนะครับ แล้วก็ step ไปแบบนี้แล้วนะครับ ภาคที่แล้วเรายิงอย่างนี้ครับ แล้วก็อย่างนี้ครับอ่าแต่ภาคนี้เราจะไม่เป็นอย่างนี้แล้วครับ ภาคนี้เราจะใช้ Tracer ครับ ยิงเข้าไปครับ แล้วก็ยิง Dragon Pierce เข้าไปครับอ่าหรือแม้กระทั่งยิงเป็น Thousand Dragon ก็ได้ครับอ่านะครับ ใช้ combo แบบนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ ภาคนี้จะทำให้เราทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับอ่าส่วนวิธีการเลือกนะครับ ยาเคลือบนะครับ ก็คือ แอล หนึ่ง แล้วก็สามเหลี่ยมวงกลมนั่นเองนะครับ ยาเคลือบก็ตามธนูที่มีเนาะจากนี้นะครับจะเป็น trick เพิ่มเติมนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี Arrow Gauge อยู่นะครับอ่าเรามาดูกันครับว่า Arrow Gauge อยู่ตรงไหน เพื่อนๆเห็นขวามือล่างไหมครับ ขวามือล่างนะครับ ตรงที่มันมีอ่าหลอดหลอดสีฟ้าฟ้ากระพริบกระพริบอยู่นะครับอ่าใครไม่เห็นเดี๋ยวผมใส่เครื่องหมายไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่าอ่า gauge ของ Tracer นะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราจะได้เกจนี้เต็มนะครับ เราจะยิง Tracer ได้ทั้งหมดสามดอกนะครับ เกจนี้จะเพิ่มได้จากอะไรครับ เกจนี้จะเพิ่มได้จากการโจมตีปกตินะครับ เมื่อเราโจมตีใส่ monster นะครับ เกจนี้จะค่อยๆเพิ่มขึ้นครับ เห็นไหมครับอ่าอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ charging step หลบการโจมตีของ monster ครับอ่าเห็นไหมครับ เกจเพิ่มเห็นไหมครับอ่าเมื่อได้เกจเพิ่มนะครับ เราจากสองวิธีนี้นะครับ เราก็ทำให้เราสามารถใช้ Tracer ต่อได้นะครับอ่าพอเราใช้ Tracer ไปแล้วนะครับ เราก็โจมตี monster ต่อ หรือไม่ก็เมื่อ monster โจมตีเรานะครับ เราก็ใช้ changing step หลบเพื่อเก็บ Tracer นะครับได้เลย ยิ่งท่าที่ monster โจมตีแรงเท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ Tracer เราก็จะได้เกจ Tracer มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะอ่ะนะครับ พอผ่านนะครับสองอันนี้ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆน่าจะเริ่มเห็นภาพนะครับ ในการโจมตีของธนูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะธนูเราเนี่ยก็จะใช้แบบนี้นะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ อีก mechanic หนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในนี้ก็คือ เรื่องการเปิดแผลนะครับ ทุกๆอาวุธนะครับ เมื่อกด แอล สอง นะครับ แล้วกด อาร์ หนึ่ง นะครับ จะเข้าสู่ focus mode นะครับ เมื่อ monster เนี่ยเมื่อเราโจมตี monster ไปเรื่อยนะครับ monster จะเกิดแผลนะครับเห็นไหมครับเห็นแดงๆไหมครับ อ่าแผลพวกนี้ถ้าเราโจมตีเข้าแผลเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ นะครับถ้าเราเข้าสู่ focus mode นะครับจะสามารถทำให้เราเนี่ยโจมตีแผลได้ครับและเมื่อเราโจมตีแผลเนี่ยจะเกิด damage พิเศษเพิ่มขึ้นครับ ทุกอาวุธก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเพราะงั้นนะครับสรุปแล้วธนูนะครับเพื่อนๆควรจะใช้ Tracer นะครับวนนะ นะครับวน combo Tracer นะครับไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นดาบยาวนะครับ Long Sword บ้าง บอกเลยว่า Long Sword ของภาคนี้นะครับ เล่นได้ค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับ เอาละครับ Long Sword นะครับ อ่ะ ถ้าเป็นของภาค World นะครับมันจะมีท่าเก็บดาบใช่ไหมครับ เมื่อเก็บดาบแล้วนะครับแล้วกด อาร์ สอง นะครับเราจะทำการใช้ อี ไอ นะครับเคาน์เตอร์ได้นะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่า Long Sword เนี่ยทำอะไรได้บ้าง นะครับสามเหลี่ยมก็คือฟันธรรมดานะครับวงกลมก็คือการแทงนะครับ อาร์ สอง คือท่าที่เรียกว่า Spirit Blade นะครับ เมื่อเราใช้ Spirit Blade ไปเรื่อยๆนะครับจนจบ combo นะครับเราจะสามารถเพิ่มเลเวลของ Spirit Gauge ได้ นะครับซึ่งก็เหมือนภาคภาคเดิมภาคที่แล้วนะครับ อ่าแต่ภาคนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเราสามารถกด อาร์ สอง ค้างเอาไว้นะครับเพื่อทำการชาร์จ นะครับ Spirit Gauge เพิ่มได้อ่า เราไปดูกันครับสมัยสมัยก่อนแล้วครับเราต้อง เราต้องคอมอ่าเราต้องเก็บ Spirit Gauge จากการโจมตี monster ใช่ไหมครับ ภาคนี้เราชาร์จได้ครับ กดชาร์จครับ ชาร์จเพื่อเก็บ gauge ครับ แล้วก็ปล่อย gauge เพื่อฟันได้ครับจะเป็น Spirit Round Slash ครับ อ่าเมื่อเมื่อเรา ฟันปล่อยปล่อยการฟันแล้วครับแล้วเป็น Spirit Round Slash นะครับเราจะได้เลเวลของ Spirit Gauge เพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลทันทีเห็นไหมครับว่า gauge ตรงซ้ายมือบนเนี่ยเป็นสีเป็นสีขาวแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะชาร์จให้เต็มนะครับ แล้วปล่อย ฟันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสีเหลืองแล้วครับ เห็นไหมครับว่าภาคนี้มันเก็บเกจง่ายขึ้นครับผม ผมบอกเลยเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่าการ combo ด้วยครับด้วยการเคาน์เตอร์นะครับจะทำให้เรา gauge เราเลเวลของ Spirit Gauge เพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นภาค World เนี่ยเมื่อเลเวล Spirit เมื่อเราเคาน์เตอร์ผิดจังหวะ เราจะเสีย gauge นะครับแต่ถ้าเป็นภาค Wilds เนี่ยเราจะไม่เสีย gauge แล้วเมื่อเคาน์เตอร์ผิดจังหวะ และเมื่อเกจเราเป็นสีแดงนะครับการฟันของเราจะเปลี่ยนไปครับ ฟันสามเหลี่ยมฟันธรรมดาเปลี่ยนไปครับ แล้วก็การกด อาร์ สอง วงกลมนะครับ Foresight Slash ก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน แน่มันทำการโจมตีไปด้วยครับ เห็นไหมครับแต่ถ้าเกจเราหมดนะครับเกจเราเป็นสีเหลืองเมื่อไหร่นะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราลองใช้ Foresight Slash ครับ นะฮะเห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือนเดิมครับพูดง่ายคือเมื่อ Spirit Gauge เราเป็นสีแดงเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลย นะครับ อ่า mechanic ที่สองนะครับ เมื่อเราทำการกระโดดฟันนะครับ Spirit Helm Break นะครับภาคนี้เราสามารถใช้เกจสองเกจในการทำ damage ได้นี่คือเกจแรก นี่คือเกจสองครับ เราทำ damage ได้สองครั้งครับแต่เราจะเสียเกจสองเกจนะครับถ้าเรากด อาร์ สอง อย่างต่อเนื่อง นะครับ ข้อดีก็คือทำเราทำ damage กับ monster นะครับได้เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ นะครับ อ่ะแล้วมาถึงการปิดแผลนะครับ Focus Strike นะครับจะทำให้เราเนี่ยได้รับ Spirit Gauge เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่ะไปดูกัน เห็นไหมครับเกจสีขาวด้านบนซ้ายนะครับเป็นเกจสีเหลือง นะครับ อันนี้คือ Focus Strike นะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียว อ่าถ้าเรา ชาร์จจนเกจไม่เต็มนะครับเกจจะไม่เพิ่มเลเวลนะครับเพื่อนๆเพราะงั้นต้องเต็มนะครับแล้วค่อยปล่อยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรากลับไปดู combo ของดาบยาวนะครับอ่ะ ดาบยาวเนี่ยก็มี combo ประมาณนี้ นะครับเรื่อง Spirit Gauge นะครับผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับเรื่องอื่นๆนะครับก็เล่าให้ฟังไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะครับรวมทั้งหมดที่ผ่านๆมานะครับ ทำให้เพื่อนๆเนี่ย ดาบยาวภาคนี้นะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บเลเวลของ Spirit Gauge เนี่ยได้เร็วกว่าเดิมนะครับค่อนข้างเยอะเลยมีหลายปัจจัยเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้ Spirit Gauge ของเพื่อนเนี่ยเกิดขึ้นเร็วมาก เอาละครับสำหรับสองอาวุธนะครับ ยอดฮิตของผมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่านะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังตัดสินใจนะครับจะซื้อ Monster Hunter Wilds นะครับ ได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ยังใช้ประโยชน์นะครับจาก mechanic ใหม่ของเกมนี้ได้ไม่เต็มที่นะครับก็หวังว่าจะทำให้ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างไรก็ตาม คลิปนี้นะครับเป็นข้อมูลของช่วง Open Test รอบสองเท่านั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวช่วง เปิดจริงนะครับ ผมจะดูข้อมูลให้อีกทีหนึ่งถ้าข้อมูลไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ผมขอใช้คลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ทำคลิปใหม่เพื่อแนะนำอะไรเพิ่มนะครับ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเพิ่มเติม นะครับใน Open นะครับ ในการเปิดจริงนะครับ วางจำหน่ายจริง ผมจะทำคลิปนะครับ เพื่อมาบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาละครับ หวังว่าจะเจอเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในตอนที่เกมวางจำหน่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือกด subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ